จ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับยายแก้วคือเก่าหั่นล่ะ ได้เมนูตำแจ่ว ลวกผักอีหล่ำกับผักชูรส ปิ้งตับไก่แล้วก็ปิ้งหมู มาพี่น้องมา ก่อนสิกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้วแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป จวด มาพี่น้องมา แล้วแนวแซ่บๆแนวมักก็คือแจ่ว คุยเอาเลย แจ่วข่าใส่บักเขือเทศอุ๊ยใส่หลายอย่าง แซ่บคัก ข่าอ่อนพี่น้อง คุยปลาแดก <laughs> ยอดชูรส คุยเอาแก้วมันสิบูด คุยมันเบิดมันสิบูดแก้ว กินปิ้งหมูก่อนเพิ่นสิให้ มักแจ่ว แนวแซ่บก็แจ่วกับลวกผักเนาะพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บ ลวกผักกับตำแจ่ว กินของในสวนเฮานี่ล่ะพี่น้อง ปลอดสารดี ตอนบักเขือเทศ คำใหญ่ๆ เลย ผักม่วนใส่ ซ้ำแข้วดีกินโลดพี่น้อง จักหน่อยแข้วบ่มี กินบ่ได้ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มสิกินบ่ได้ละ เฒ่าแน่ละ เฒ่าเติบแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง แบบกินซ้ำเนี่ย ไปละพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โทรศัพท์กดบ่ไปหรอ